What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมารีวิวรองเท้าคู่ที่ผมได้มาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ไม่มีเวลาทำ REVIEW ให้ทุกคนดูนะครับ ต้องขอโทษทุกคนนะครับ ถ้าเกิดทุกคนแบบว่า เฮ้ย พี่ลืมทำหรือเปล่าคู่นี้เห็น spoil ไว้ใน community ในแถบชุมชน มาแล้วฮะ นี่เลยแป๊บหนึ่งคู่นี้เลยนะฮะ Nike กล่องสีส้มตัวนี้ก็คือ Air Jordan วัน เค โอ Chicago นะครับอ่าก่อนที่เราจะไปเริ่มดูตัวรองเท้า ใครที่ชื่นชอบในการดู REVIWรองเท้านะครับ ก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับหนึ่งทีก็พอเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็กดติดตามตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึง เจ็ดหมื่น sub แล้วนะฮะ โอ้โห ดีใจ มาเอารองเท้าออกจากกล่องนะฮะ โอ้โห ซื้อมาตั้งนานแล้ว เคยเห็น ทำไมไม่เอาออกมาใส่ล่ะครับ ช่วงนี้มันไม่ได้ไปไหนไง ก็เลยแบบ เออ ไม่ได้เอาอะไรออกมาใส่เลย รองเท้าก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ก็คือ AJKO Chicago นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูตัวรองเท้าเนี่ย เราต้องมาให้เขาเรียกอะไร history นะครับ ประวัติศาสตร์ของไอ้รุ่น AJKO ก่อนนะครับ Air Jordan วัน เค โอ เนี่ยมันรุ่นนี้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า และ หนึ่งเก้าแปดหก แล้วนะครับ คือออกตามหลังตัว Air Jordan วัน โอ จี มาแบบติดๆเลยนะครับ หลายๆคนคิดว่า เฮ้ย คู่นี้คือคู่คู่รุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่ฮะ ออกตั้งแต่พร้อมกับ Air Jordan วัน โอ จี เลยนะครับ และส่วนของคำว่า เค โอ นะฮะ ยืนยันมาจากคนที่ออกแบบอดีตผู้ออกแบบแล้วกันเนาะกับตัว Air Jordan วัน เค โอ เนี่ยเขาได้ยืนยันแล้วนะครับว่า เค โอ เนี่ยย่อมาจากคำว่า knock off นะครับ ไม่ใช่ Air Jordan วัน Knock Out นะครับ คู่นี้ไม่ได้เอาไปทำเพื่อไปให้นักนักมวยใส่ชกมวยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เค โอ ย่อมาจากคำว่า knock off นะครับ knock off เนี่ยคือมันไม่ใช่แบบว่าต่อยแล้วหลับนะครับ knock off เนี่ยคือมันเป็นสแลงของต่างประเทศนะครับ ก็คือการที่เราออกรองเท้าคู่หนึ่งมาเนี่ยเพื่อที่จะทำราคาให้ถูกกว่านะครับ แล้วก็ให้คนเนี่ยเทมาซื้อตัวนี้นะก็คือเหมือนตัวตัวทางเลือกนะครับ ก็ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า Air Jordan วันเนี่ยมันใช้วัสดุส่วนใหญ่เป็นหนังหมดเลยนะครับ เลยทำให้รองเท้าในยุคนั้นน่ะมัน Air Jordan วันค่อนข้างมีราคาแพงนะครับ ถึงแม้จะขายดีก็ตาม แต่ตัวนี้เนี่ยก็มา knock off นะครับทำให้มันราคาถูกลงนะครับ ด้วยการเปลี่ยนวัสดุหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนดีไซน์เล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะครับ ก็เป็นการ knock off นะครับ เพื่อให้คนเนี่ยเทมาซื้อ Air Jordan วัน เค โอ กันมากขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนั่นเอง เดี๋ยวเอารองเท้าพักไว้ก่อนนะครับ นี่คือกล่องของ Air Jordan วัน Knock Off นะครับ Chicago เนาะก็ปกติกล่อง Air Jordan มันจะสีอะไรอะสีดำใช่ไหมครับ แล้วก็swoosh แดงเนาะแต่ตัวนี้ให้เป็นกล่องสีส้มมา แล้วก็โลโก้สีขาวนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบว่าที่เขาเลียนแบบให้เป็น Nike ในยุคนั้นเนาะยุค Vintage Nike Sportswear จะเป็นกล่องสีส้มนะ คู่นี้ก็เป็นของผมเองนะครับไซส์สิบ ยู เอส เนาะ AJKO วัน นะครับ นี่เลยรุ่นตรงรุ่นนะครับ ข้างในไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็นกล่องแบบนี้เนาะชิลๆ มาดูกันต่อที่ตัวรองเท้านะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยวางขายครั้งแรกนะครับ เข้าไทยด้วยนะครับ วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ที่ผ่านมาเองราคาป้ายอยู่ที่เท่าไหร่ ป้ายอยู่นี่ขออ่าน ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้จะราคาถูกกว่า Air Jordan วัน โอ จี โอ จี จะอยู่ ห้าพันแปดร้อย ตัวนี้จะอยู่ ห้าพันสองร้อย นั่นเองนะฮะถูกกว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ Colorway ของมันชื่อ Chicago เนาะ Chicago ทุกคนก็รู้รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีแค่ สาม สีนะครับ แดงขาวแล้วก็ตัดด้วยดำนะครับ นี่ Chicago AJKO นะครับ มาเริ่มดูdetail ต่างๆของรองเท้าคู่นี้กันนะครับ ตัวนี้ AJKO นะครับ อย่างที่บอกวัสดุเขาได้เปลี่ยนจากหนังเป็นผ้า canvas หมดแล้วนะครับ upper ที่เห็นเป็นสีขาวสีแดงเนี่ยจะเป็นผ้า canvas นะครับ เป็นผ้าดิบเนาะ แล้วก็จะมีวัสดุที่เป็นหนังเทียมนะครับ ก็จะอยู่ตรง ankle strap collar นะครับ แล้วก็ swoosh นะครับ อันนี้จะเป็นหนังเนาะ เออ จะมีแค่นี้สองวัสดุนะครับ upper toe box นะครับ จะได้เป็นผ้าสีขาวนะครับ ตัดกับขอบสีดำแบบนี้นะฮะ จุดนี้ที่ต้องสังเกตนะครับ AJKO นะครับ จะใช้เป็นผ้านะครับ ตัดขอบเนาะ เย็บทับไปอีกนะครับ ทุกที่บนตัวรองเท้าเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจาก เอ เจ วัน โอ จี นะครับ Mid Panel นะครับจะได้เป็นผ้า canvas สีขาวนะครับ ปิดด้วย swoosh ดำนะฮะ นี่เป็นหนังนะครับสีดำตรงนี้ เออสวยมากๆเลยนะครับ รูรอยเชือกรองเท้านะครับจะได้เป็นผ้าสีแดงนะครับ นี่ไล่ขึ้นไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มห่วงโลหะมาให้ด้วย เออแตกต่างจาก Air Jordan วัน โอ จี นะครับ นี่จะเป็นห่วงโลหะนะครับ จุดต่อมานะครับที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ankle strap นะครับ ตัวนี้เนี่ย AJKO เนี่ยสามารถเปิด strap ตัวนี้ได้นะครับ จะไม่ได้ถูกเย็บติดแบบตัว OG นะครับ นี่เปิดออกมาได้เลยจะเห็นชั้นนอกชั้นในนะครับ แบบนี้นะฮะ ankle strap จะได้เป็นหนังสีแดงนะครับ เดินด้วยขอบสีแดงนะครับ เป็นขอบผ้าเนาะสวยงามมากๆครับ จะได้ห่วงโลหะแบบนี้ สีแดงแบบนี้เหมือนกันครับ ทั้งสองด้านเลย เปิดมาครับจะเจอ collar ด้านในครับ เป็นหนังสีดำนะครับ แบบนี้เลย นุ่มๆเลย บุค่อนข้างหนาเลยอะหนากว่าตัว OG แน่นอนนะครับ จับแบบนี้รู้เลย
ส่วน wing logo ที่ให้มาเป็นสีดำ เขียนตัวอักษรว่า AJKO ต่างจากตัว OG ที่เขียนเอาไว้ว่า Air Jordan นะครับ
มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างกับตัว OG นะครับ ตัว OG จะมี heel counter ที่เป็นหนังนะครับ แผ่นหนึ่งติดอยู่ตรงนี้ครับ แต่ตัวนี้ไม่มีครับ ก็จะปิดด้วยผ้าชิ้นเดียวกับตัว mid panel นะครับ ผ้า canvas สีขาวเนี่ย ผ้าดิบเนี่ยไล่มาด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ เปิดหลังเลย แล้วก็จะมีผ้า canvas อีกชิ้นหนึ่งครับ เป็น pull strap นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานหรอก อันเล็กนิดเดียวครับ เย็บติดตรงนี้ตรงกลางพลิกมาดูด้านหน้าบ้างนะครับ เชือกที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเชือกสีดำนะครับ นี่เป็นเชือกแบนสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะแถมอีกสองคู่นะครับ ก็จะเป็นคู่สีแดง แล้วก็เชือกคู่สีขาวแบบนี้นะครับ เออ สี Chicago จริงๆเลยครับ ชอบมากๆนะครับ และส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าจะได้เป็นผ้าใบไนลอนนะครับ สีขาวแบบนี้ นี่เป็นวัสดุที่ทุกคนชอบนะครับ แล้วก็ได้เป็นแท็กไนลอนเช่นกันนะครับ ขาวแดงแบบนี้นะฮะ เปิดลิ้นมาดูด้านในตัวรองเท้านะครับ sock liner จะได้เป็นสีดำนะครับ เป็นผ้าสีดำแบบนี้นะครับ บุนุ่มๆเลยอย่างที่บอก โอเค สวยสวยสวย
ด้านในรองเท้าจะมีการพิมพ์ตัวอักษรที่บอกเลขไซส์ของรองเท้านะครับ ส่วน สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ ซี คืออะไร ใครรู้ คอมเมนต์บอกกันที
หยิบ insole มาดูบ้างนะครับ insole จะได้เป็น insole สีขาวแบบนี้นะฮะ มีโลโก้ Nike นะครับสกรีนอยู่ตรงนี้สีแดงนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับสกรีนแบบนี้ใส่ทีสองทีนะครับหลุดติดถุงเท้าไปเลยนะครับ และคู่นี้พิเศษมากๆ ไม่มีการติดกาวนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นโฟม อี วี เอ สีขาวนุ่มๆ นิ่มๆ แบบนี้นะครับ แล้วค่อนข้างหนาด้วย แล้วก็ให้ความยืดหยุ่นเอ่อที่ดีมากๆครับชอบมากๆเลยคู่นี้ upper นะครับส่วนของด้านบนก็น่าจะพูดหมดแล้วนะครับ มาต่อกันที่ midsole และก็ outsole บ้างนะครับพื้นรองเท้าของคู่นี้เนี่ยไม่ได้ใช้พิมพ์ หรือว่าไม่ได้ใช้พื้นรองเท้าของ Air Jordan วัน โอ จี นะครับเขาใช้พื้นรองเท้าของ Nike Vandal นะครับเป็นรองเท้าบาสเกตบอลที่ฮิตมากๆในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับช่วงนั้นเลยนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่า Nike พยายามจะทำ knock off เขาก็ต้องตัดต้นทุนนะครับด้วยการใช้พื้นรองเท้าที่เหลือจากการผลิตของ Nike Vandal เนี่ยมาใส่แทนนะครับทุกคนจะเห็นว่า shape เนี่ยทรงมันไม่ใช่เลยครับข้างข้างหลังข้างหน้าจะมีจุดโค้งนะครับไม่ใช่พื้นรองเท้า Air Jordan วันนะครับ midsole นะครับจะได้เป็นยางสีแบบครีมครีมอ่อนๆหน่อยครับทำให้มันดูวินเทจนะครับแล้วก็เดินได้สีขาวแบบนี้นะครับนี่ทั้งคู่เลย ส่วน outsole นะครับแน่นอนเขาไม่ได้ใช้พื้นรองเท้าของ Air Jordan วัน โอ จี นะครับตัวนี้จะเป็น Nike Vandal นะครับจะเห็นได้ว่าจุดเด่นของ Nike Vandal ก็จะมีเป็น traction กลมๆนะครับจากหน้าเท้าอย่างนี้หนึ่ง หนึ่งจุดนะครับแล้วก็หลังเท้าแบบนี้กลมๆหนึ่งจุดนะครับตรงกลางก็จะมีปั๊มสัญลักษณ์โลโก้ Nike Air อยู่ตรงกลางเท้าแบบนี้นะครับพื้นรองเท้าให้เป็นสีแดงครับเอาโซสวยมากๆเลยอย่างที่บอกคู่นี้คือ เอ เจ วัน เค โอ Chicago เนาะก็สีจะประมาณนี้นะครับผมว่าทุกคนกำลังรอช่วงนี้อยู่นะครับก็คือช่วงของ On Feet นะครับเดี๋ยวเราไปดู On Feet กับตัว Air Jordan วัน เค โอ Chicago เลยครับ Let's go ต่อมานะครับเป็นวิธีการเลือกไซส์นะครับ Sizing Guide ของ Air Jordan วัน เค โอ นะครับผมใส่ไซส์เดียวกับ Air Jordan วัน โอ จี นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้คู่นี้เป็น True to Size นะครับสำหรับใครที่ใส่ Air Jordan วัน โอ จี อยู่แล้ว แล้วจะมาลองตัว AJKO นะครับก็ไซส์เดียวกับ Air Jordan วันที่เพื่อนๆใส่กันเลยนะครับส่วนใครที่ไม่เคยใส่ Air Jordan วันแล้วก็รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้คุณอยากได้นะครับลอง True to Size กันเลยนะครับตรงไซส์ของเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับส่วนเรื่องของความรู้สึกในการสวมใส่นะครับตัวนี้ก็จะให้ feel ที่คล้ายกับ Air Jordan วัน โอ จี นะครับเพราะว่าทรงเนี่ยมันคือ Air Jordan วันเลยนะครับแค่เปลี่ยนดีไซน์ detail นิดๆหน่อยๆนะครับพื้นรองเท้าก็ใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกอะไรต่างๆปิดตาเนี่ยเราก็จะคิดว่าตัวเองใส่ Air Jordan วัน โอ จี อยู่นั่นเองนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ต้อง mention ถึงนะครับกับรุ่น AJKO นะครับก็คือวัสดุ Canvas ของมันนะครับ กับการดูแลรักษาเนี่ยจะค่อนข้างยากมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับหนังบนตัว OG นะครับ canvas เนี่ยผ้าดิบเนี่ยคือมันเป็นผ้าเนาะคือถ้าเกิดเรากินขนมกินเฟรนช์ฟรายเนี่ยซอสมะเขือเทศหยดใส่ toe box เนี่ยมันจะเข้าผ้าเนี่ยผ้ามันจะดูดพวกน้ำพวกคราบอะไรได้ดีมากกว่าหนังนะครับ ถ้าเป็นหนังครับน้ำหยดใส่เราผ้าเช็ดเอาเทชชู่เช็ดมันก็ซึมกลับไปที่เทชชู่ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเราโดนน้ำน้ำมันหรือว่าซอสซีอิ๊วเงี้ยปุ๊บเรียบร้อยเหมือนที่แบบเรากินข้าวแล้วแบบว่ามันเลอะเสื้อมันก็จะ feel เดียวกันนะครับคู่นี้ก็จะดูแลรักษายากมากๆเลยนะครับยังไงใส่ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะตัว mid panel เนี่ยใส่ไปใส่มาน่าจะแบบเออน่าจะดำครับตรงนี้ครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของราคาและคุณภาพนะครับราคา resale ตอนนี้เนี่ยไปเช็คมานะครับก็บวกจากป้ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ผมก็ได้อยู่ประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย นะครับก็คือเป็นรองเท้าที่มัน Chicago จริงๆ แล้วก็ราคาไม่ขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าส่วนตัวนะผมรู้สึกผมโชคดีมากเลยในฐานะ ไม่ใช่แบบว่าพ่อค้า reseller ผมเป็นแค่คนแบบว่า user end user ที่ใช้งานรองเท้าจริงๆเนี่ยแล้วรองเท้าที่อยากได้แล้วมันแบบราคาไม่ขึ้นเงี้ยสำหรับผมผมคิดว่าผม win นะผมโชคดีนะ ผมซื้อมาบวกจากป้ายแค่พันเดียวนะครับ ก็ได้รองเท้าที่เออสีแล้วก็ทรง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัว OG แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แคร์ OG ขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากได้สีนี้อยากได้ทรง Air Jordan หนึ่ง แต่มาเป็น AJKO ไม่สีครับใส่อยู่บนเท้าทุกคนก็มองผ่านอยู่แล้วนะครับเราเรารู้สึกดีแค่นั้นพอนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการ REVIW รองเท้า Air Jordan หนึ่ง KO สี Chicago นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับรองเท้าคู่นี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.